พี่โดง อันนี้ครับเป็นร้านขนมปังเจ้าเด็ดของเยาวราชพลาดไม่ได้ถ้ามาต้องกิน ร้านนี้แหละ
พ่อต้องชิมพ่อยังไม่เคยกิน
อร่อยอันเนี้ย
เหรอ
อร่อย
ต๊อกกี่โคเรียนนะ
ผมกินไปแล้วสองตัว
อ๋อให้อาต่อด้วยอาต่อ
ลูกระวังระวังล้มนะลูกระวังล้ม
ใส่ปากว่าใส่ปาก
ไปเต้นตามดิโอมเต้นตามเต้นตาม เต้นตามเต้นตามเออเต้นตาม เออ
หัว
ต่อต่อตังพี่นี่
อะไร
ต่อตังพี่
เหมือนกัน
ไม่เอาไม่เอา
เหมือนกันเหมือนกัน เอากล่องเลยครับลองลองลองไม่ใช่เปิดกินเลยเปิดกินเลย ใช่
อ้าว
กินก่อนเปิดเลย
นี่คืออะไรอ่ะขนมจีบเหรอ
ขนมจีบครับจกโต๊ะเดียว
อ๋อ ร้อยหนึ่งเนี่ย อืม อร่อย
นี่ส้มพี่ท็อป
จะทานเลยครับเด็ดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้เรามาอยู่ที่เยาวราชครับ
ครับเยาวราชตอนนี้ที่นี่ที่นี่ที่นี่อยู่ตรงไหนนะหน้าวัดไร
ซอยหน้าถ่าย หน้าวัด มังกรครับ
ครับหรือภาษาจีนเรียกว่าเล่งน้อยยี่นะครับ สาขาหนึ่งมีสองสาขานะครับ ครับเดี๋ยววันนี้น้องภูมิจะพาไปไหนนะครับเยาวราชพาไปทำอะไรครับ
กินครับ
พาไปกินเหรอครับ แต่อารู้อาว่าอาน่าจะรู้จักร้านที่น้องภูมิชอบทานเยอะแน่เลยเดี๋ยวน้องภูมิตามอามา
เซเว่นเปล่าอ่ะ
ชื่อร้านอะไรนะเมื่อกี้เราซื้อ
จบ
จกอะไรนะ
จกจกโตเดียว
จกกี่โต๊ะอ๋อโต๊ะเดียว
เนี่ยนี่เนี่ยพี่
เรียบร้อยอร่อยมากโอเคเราซื้อกลับ
ไป
ตอนแรกอ่านว่าโจ๊ก
เออไป เดี๋ยวเราเดินไปอะต่อนำ
ครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวอาต่อจะพาไปเที่ยวเนี่ยครับ
ไปก็ไปกัน
ไปนั่นน่ะ
ภาษาเรียกว่าภาษาจีนเรียกเหล่าตะลักก็เลยคือหรือตลาดเก่านะครับไปตามอามาเลยครับ
กุ้งสุย
โอ้ที่ร้านนี้อยู่นานมากตั้งแต่ผมเด็กๆและอร่อยมากเป็นขนมจีบแต้จิ๋วพี่ กับลูกชิ้นกุ้ง
เปา
เต็ม พ่อชอบกินซาลาเปาไม่ใช่หรอ พ่อกินไหมอ่ะ
เอาสามขีดพอ ไม่เอาเยอะ แต่อร่อย อันนี้ครับได้รับการรับรองจากครูต่อแน่นอนว่าอร่อยครับ
มายกนิ้วให้ซาลาเปา
โอ้ยอันเนี้ยรับรองอร่อยแน่นอน ครูต่อรับประกัน ร้านนี้ครับ ก็คือร้านพริกไทยตามมือ ครับร้านดังเลยล่ะของเยาวราชขายเครื่องเทศอะครับ
มาครั้งแรกเลยตลาดเก่าเยาวราช เป็นคนไทยมาจะห้าสิบปีละไม่เคยมาเลย ใช่ไม่เคยมา
ไม่เคยมาเหมือนกัน มาครั้งแรกเจอแมวด้วยครับ
เออแต่เราแต่เราแต่เรามาเยาวราชตรงนู้นที่มันอยู่ด้านนอกไม่ใช่ตรงนี้เออ
เนี่ยครับ มาดูนี่ มีแมวด้วย
กำลังตั้งร้านเลยครับกำลังตั้งร้านกันเลย พี่โดง อันนี้ครับเป็นร้านขนมปังเจ้าเด็ดของเยาวราชพลาดไม่ได้ถ้ามาต้องกิน ร้านนี้แหละ ส่วนตัวครับผมเรียกปังแปะเพราะว่าแปะแก่ๆแกจะเป็นคนขายตอนนี้ลูกน้องแกขายแล้ว นะครับอร่อย ครับ
โอ้ ไอติม
โอ้
เอาไหม
เอ้า
High Street อ่าแบบคนรสอะไรครับชี้เลย
อยากกินอ่ะ
โอริโอ ฮันนี่โอวัลติน
อืม ฮันนี่วันตินครับ อร่อยครับ
อันนี้โต๊ะร้านนี้ใช่ไหมครับ นี่นี่เปิดแล้วเปิดแล้ว อ่าร้านนี้เลยร้านนี้เลย มันจะพอไหมห้าคน ฮะ อ่ะ นี่นี่ข้างในข้างใน เป็นไงครับหลังจากที่เราเดินสำรวจแล้วผม
ไม่ขาครับอ่า
ของของของกินถูกตาถูกใจเยอะไหม
มี
เออห้าห้าหกคนนะครับแต่ว่า เอานี้ก่อน
ฉลามด้วย
กระเพาะปลาสองหูฉลามหนึ่งผัดหมี่หนึ่ง
คิดว่าเป็น
น้ำ
ไม่เอา
น้ำเปล่าครับอาหารทะเล เห็นไหม
ยิงด้วย
แล้วก็มีบาร์แล้วก็มีผัดไทยกุ้งสดอันนี้มีโจ๊กด้วย
กินอันนี้เสร็จเข้าไปรู้เนาะ
เออเดี๋ยวว่ากัน
คุณพ่อคือจะกินทั้งซอยนี้
คือพ่อ ว่าจะเหมาซอยนี้ เออคุยกับลูกแล้วลูกบอกว่าโอเค ไปนั่งด้วยทุกร้านแต่ไม่รู้จะจะกินเปล่าเยาวราชตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
น่าจะประมาณนี่นะครับ
หกโมงพอดีเลยหกโมงตรงอ่า คนเยอะมากเลยนี่ถ้าจะเล่าให้ฟังนะลูกเมื่อประมาณสักหกเจ็ดปีก่อนตอนนั้นผมยังเด็กๆอยู่พ่อมากับแม่ เอ่อเจ้า
ทำไมไม่หาผมไปด้วย
ผมผมยังเด็กอยู่ไงก็พาไปได้ไงเราเออ
แล้วไป
แล้วแล้วแล้วก็ไปใช่แล้วก็มานี่แหละโหคนแน่นมากเลย แต่ว่าครั้งนี้จะแน่นกว่าเหมือนเขาอั้นอ่ะแบบไม่ได้เที่ยวโควิดกันนานก็มากินกันเต็มไปหมดแล้วใกล้ตรุษจีนด้วย
อืม
อาหมวยเพียบ
โอ้ยพ่อไม่
อ้าว อาหมวยเพียบ
โอ้ยพ่อไม่
อ้าว
<laughs>
ลืม
แม่ได้ยินแม่
มามาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะเหมาหมดทั้งซอยนี้ เพราะว่าเราก็คงได้แค่ซอยเดียวแหละ
ผมว่าเราไม่ไปทั้งซอยเลยครับ
เหรอ
เพราะว่าจบแค่ร้านนี้แหละ
จบร้านนี้เลยเหรอร้านหูฉลามเนี่ยนะ
ต้มอยากกินกุ้งเผาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินกุ้งเผา แล้วต้องเล่าให้เอ่อ คนอื่นฟังด้วยนะว่าว่าอาหารเป็นยังไง อ้าวผมเยาวราชมาทำไมแม่ถาม
เพราะว่ามี เอฟ ซี request มาคนนึงครับคนเนี้ย
ว่าอยากให้ผมมา
เนี่ยมากินเยาวราชครับ
กินเยาวราชเลยเหรอกินไหวไหมเยาวราช
เดี๋ยวเราจะต้องไป search หาอยู่ในเอ่อคลิปของแคมปิ้งมั้งถ้าจำไม่ผิด นะครับเราจะต้องไป
คุณจะต่อครับคุณจะต่อ
search หา
แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมไปที่ไหนคอมเมนต์มานะคะถ้าเราไปได้เราจะพาไปใช่ไหมโอเค
เอามาเอามาเอามา
ไปไหมคะ
โห อร่อยมาก อร่อย อร่อยไม่ได้กินนานมากแล้ว ครับเฮีย
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับ จากร้านเอ่อหมูฉลามเราก็มา
หู
หมูอ่าหูเหรออ่าหูฉลามแล้วก็
เขาบอกหมูฉลาม
มาต่อนี้เลยครับ Oyster Bar
บา
by C
บา บาบา
C Baba
บา
C Baba whatever โอเค
อะไรวะ
อ่าเมนูที่เราสั่งคือ
ทะเลแตกจะมีหอยเชลล์แล้วค่ะลูกค้า
อ๋อ อ๋อโอเคงั้นเราสั่งถูกแล้วเออถูกแล้วถูก
อ่าสวัสดีครับ
เจ็ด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 
วันนี้น้องผมจะทานอะไรครับ
หอยเออ
หอยอะไร
หอยนางรมครับ
หอยนางรม เอ่ออันนี้ทานได้ไหม
ไม่
เอาเปล่าๆเลยเหรอ
เปล่าๆเลย
เปล่าๆมันก็จะออกคาวๆหน่อยนะอ่า
ขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีบมะนาวหน่อยดีกว่าไหม
เออบีบบีบมะนาวนิดนึงนะอ่าเดี๋ยวลุงบีบฮะ
ได้
นิดนิดเอานิดนิด
กินกับไอติมอ่ะน่าจะอร่อย
โอเค
ฮะ
<laughs> อ่า เอาคำเดียวเลยนะ
ฮะ
คำเดียวเลยอ่า
ไม่น่าได้นะลุง
หนึ่งสองสาม อ่าเนี่ยหยิบเอาเอาช้อน มันเหนียวลูกมันเหนียวมันต้องยกคำเลยเออ หนึ่งสองสามรูป
นัวขาว
อ่าขาวสิลูก อันนี้มันถือว่ามันสดมากไง มันสด
อ่ะให้พ่อถ้าไม่กิน
กิน กินได้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พี่เขาแซวเล่น
พอแล้วสอง
หมดไปแล้วสองตัวเหรอครับ
นี่ น้องครับพี่พี่ขออีกชุดได้ไหมโอเค
รูปรอขออันนี้อีกชุดหนึ่งครับ
อร่อยไหมครับ
สุดยอด
อ่า
ลูกระวังระวังล้มนะลูกระวังล้ม
ใส่ปากว่าใส่ปากว่า
ไปเต้นตามดิผมเต้นตามเต้นตาม เต้นตามเต้นตามเออเต้นตาม เออ
หมด
ต้องบอกว่า อาการที่ได้กินของถูกใจจะเป็นแบบนี้
<laughs>
ถ้าของไม่ถูกใจเป็นยังไง หน้าหน้าเป็นตีนเป็ด
นิ่งๆ
หน้าเป็นเป็น แห้ง
เป็นยังไงตีนเป็ดเป็นยังไง
เราจะไปร้านไหนต่อ
ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารทะเล เอ่ออร่อยมากนะครับ ออย Oyster อะไรนะอะไรเอ่อ Oyster Bar น้องพรมจัด
อ้วก
หอยเชลล์ไปประมาณ สองจานคนเดียวกุ้งอีกสองตัว นะครับเดี๋ยวเราจะ ตรงนี้เราจะข้ามฝั่งไปกินราดหน้าราดหน้าอะไรนะอาต่อ อะ พรละไม
อ่านี่นี่อันนี้ อันนี้พี่อ่ะ
มาแล้วเซตที่สามของเราวันนี้ คือต้องต้องขออภัยเอ่อ เอฟ ซี ท่านนั้นอย่างแรงเลยนะครับ ที่ว่าบอกน้องพรมมารีวิวอาหารเยาวราชซะหน่อย เราก็มาแต่ว่าเรามาจอดอยู่ซอยนี้ซอยเดียว ไม่น่ารอดแล้วนะครับ เอาละแค่นี้ก่อนนะ จะกินละ
กุ้งตัวที่
แล้วเหรอคะ
กุ้งตัวที่สามของวันครับ
คนเดียวสามตัวเลย
ครับ
ร้อนนะดิ
ร้อนร้อน เฮียเฮียไปร้าน มันมีอยู่ร้านหนึ่งที่บางเลนอยุธยา มันก็ย่างมาออกมาอย่างนี้หมดเลย
ไม่นี่ลูก
เอส เอ็ม อาร์
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมคะ โอ้โหน่าฟินมาก อร่อยมาก ไม่กินผมไม่กินดูดิยังไม่เห็นวิญญาณเลยตอนนี้ไม่เหลือเลย
มันไปนู่นแล้ว
โอ้ย ไป เอาให้พี่ พี่เขา มาหาทุนการศึกษา สู้ๆครับ อุ้ย พี่คนนี้ก็มาหาทุนอีกแล้ว โอ้ยลุงใหญ่ก็ให้ด้วย ผมรู้จักไหมนี่เรียกว่าอะไร
กิน
ไม่ใช่เรียกกูเจิง ไป ลอย ไม่ไม่ไม่กิน
ร้านเก่าแก่น้ำตาล
อันไหนอันไหนร้านนี้เหรอ
ร้านนี้
เนี่ยร้านนี้ร้านนี้
ลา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 
เยอะไหม เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งให้ สองนะ เย็นเหรอ อ้าวงั้นอดกินแล้ว มืดแล้วมันดึกแล้วอ๋อโอเคโอเค สั่งได้ไหมครับบัวลอยนมสดเย็นมีไหมครับเอาสองนะครับ ลูกใหญ่มากอันนี้อันนี้หกสิบอันนี้หกสิบ ร้อยหนึ่ง
สวัสดีครับ
เปล่าจ่ายขาด เปล่าเปล่าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบไป อ่า อุ้ย
เอาปิดคลิปก่อน
ถนนแปลงนาม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงถนนแปลงนามนะถนนนี้เนี่ยจะมีของกินเยอะมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาก มันนานมาก
นานมากจำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้ละ เอาเป็นว่าเราไปหาของกินดีกว่า
อ่ามาเลยครับ
อ๋อนี่นี่ร้านนี้พี่เคยมากิน
ร้านไอ้
ไอ้
รังนก
รังนกใช่ร้านนี้
รังนกกระจาบอร่อย
เออไม่ใช่มั้งล่าสุดเนี่ยเขาเอานกเงือกมาให้พี่กินนะ
มันมี rainbow ด้วยมี cookie and cream ด้วยมี chocolate chip ด้วย กินได้อยู่นะครับ มันกินได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้กินได้สิ
เอา
ไอติมเผา
ช็อกโกแลตชิพครับ sweet sweet juice
ชุดอ่ะ sweet ชุดไอติมเผาโอเค
มันเผาแล้วมันจะไม่ละลายเหรอครับ
อ้าวเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
นะครับเป็นเครื่องทอดนะครับเครื่องนี้
นี่คือเครื่องเผา
ใช่
นี่ อันนี้เผาเผาด้านนอกอย่างเดียวลูก
ใช่
มันมัชเมลโล่เลยอ่ะ
ไอตัวนี้เป็นมัชเมลโล่หรือว่าเป็นอะไรครับ
อ่าเป็นมัชเมลโล่อ่าผมดูออกเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจ็ดสิบเก้าบาทครับ
มันร้อนไหมครับ
ทานได้เลยครับ น้องภูมิชิมแล้วรสชาติเป็นไงบอกบอกเขาด้วย
กัดไม่เข้า
กัดไม่เข้าเขาเหนียว
เย็น
ข้างในมันแข็งนะ
อ๋อข้างในยังเป็นไอติมอยู่ไงลูก
ก็ไอติมมันก็ต้องแข็งเลยลูก ไป
อ่า
ขอบคุณครับ
มันมีเต่าบิน
นะ
อืม มากินแล้วเนี่ยอันนี้อร่อยพออันนี้อร่อย
ตอนนี้มีโปรโมชั่นห้าไม้ฟรีหนึ่งไม้นะคะมีปลาหมึกเทริยากิค่ะ
มีอะไรบ้างอะ
มีมิโซะคุจิจังบาร์บีคิวเหมือนกัน
น้องแนะนำอันไหน
อ่าถ้าแนะนำสามชั้นก็เป็นสามชั้นบาร์บีคิว
อ่ะสามชั้นบาร์บีคิว แล้วก็เอา
มันมีประเทศแบบเบลเยียมกับปารีสเบลเยียมกับฝรั่งเศสอะที่มันเป็นอย่างนี้เลย ใช่
รีดเศษรีดเศษรีดเศษเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่เบลเยียมปารีสกับฝรั่งเศส
อ๋อเศษเยี่ยมเศษเยี่ยมเศษเยี่ยมเงี้ยเหรอ
เศษเยี่ยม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 เศษ
เพราะตอนเด็กๆเคยคุยกัน
มัน มันกินยังไง
กินยังไง
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
ร้านเดียวกัน อ้าวเหรอ ผมมากินไปร้านนี้แหละเออร้านนี้แหละเหมือนกัน คนสวย คนสวย
หน้า โอ้ ขอถ้วยแบ่งหน่อยได้ไหมครับ
สุกี้แห้ง
สุกี้แห้ง เออ
สั่งไปกี่อย่างคะเนี่ย
เออสั่งไปแค่สี่อย่างเบา
เบาๆกินมากี่ร้านแล้วคะ
ๆสี่ร้านละ
ไปต่อไหมคะวันนี้
ต้องบอกว่าเดี๋ยวไปต่อ
ไปต่ออีก
ลูกอ่ะทำภารกิจให้ เอฟ ซี ไม่ไม่ครบพ่อก็เลยต้อง
รับผิดชอบแทนเพราะว่าลูกไม่ไหวแล้ว
มาอย่างเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าผัดเมา
อันนี้ ผิดแล้วเหรอไม่แห้ง
กี้สุกี้แห้ง
ไม่แห้งมันเปียกแล้วนี่
คุณอยากเปียกกว่านี้ไหมล่ะ สุกี้ไม่ใช่ลาบเลือด เมนูแรกนะครับราดหน้าทะเลภูเขาไฟ ร้าน
พอละไมพอละไม
ชิมหน่อย โอ้ ยังไม่ปรุงเลย
ชิมก่อนปรุง
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยแบบไม่ต้องปรุง
อร่อยมากเลย เส้นเส้นเขาจะทอดกรอบๆก่อนนะครับ
เนี่ยฮะจานนี้
อืมอร่อยอร่อย
ที่สำคัญนะครับพี่ลองเจาะลึกๆไปพี่จะเจออะไรอีกอย่าง
ไข่ อืม ชิมชิมอันนี้ อันนี้
นี่เมนูอะไรครับพี่
เอ่อเซี่ยงไฮ้ผัดขี้เมา เหมาะมากอร่อยมากเออแต่ว่านี่เป็นเป็นชอบเด็กนะครับก็ก็มารับประทานกันนะพาครอบครัวมา ให้หลังตรุษจีนก่อนนะครับช่วงนี้คนแน่นมากเลย
มันเยอะมากเลยครับ
นี่ เห็นใส่ชุดแดงกันทั้งถนนเลย เราก็ว่าเราใส่ชุดแดงได้ไม่เหมือนใครยังไม่ถึงตรุษจีนปรากฏว่า ปึ๊บ
ก็
มากันเต็ม
แดงเต็มถนนเลยนะ
มามาอันนี้ อันนี้คือหอยทอดนะครับหอยนางรม ต้องใส่ ซอสนิดนึง อันนี้นะ มาร้านนี้ สามเมนูนี้ ถือว่าเลิศเลิศรส เอาอันนี้อันหนึ่ง อันนี้เอ่อสปาเกตตี้แห้งนะครับจิ้มแต่เส้นกับผักนิดหน่อยพอ สั่งแม่งสี่อย่างเลยเลิศรส
เลือดรสสี่ confirm ครับ
โอเค อ่ากินกันได้ครับพอ
ร้านนี้ร้านเด็ดนะคะ อย่าลืมมากันนะคะ ร้านนี้อร่อยมากๆค่ะ มาอุดหนุนกันนะคะ มีกระเพาะปลาหูฉลามเด็ดมากค่ะที่นี่
ครับ น้องพรมครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เดินเป็นยังไงบ้างไกลไหม
ไกลอิ่มเหนื่อยครับสามคำ
โอ้โห ไกลอิ่มเหนื่อยแต่ว่ามีความสุขไหมครับ
สนุกครับ
ครับ ก็ตอนนี้เรากินอาหารไปเยอะแล้ว เราจะไปเป็นอาหารมังกรให้มังกรกินไหมครับ
อยู่นี่ครับมังกร
อ๋อ เนี่ยอาว่าจะชวนน้องพรมไปกินต่อ น้องพรมไหวไหมครับ
ไม่น่าไหวแล้วพรุ่งนี้ก็มีเรียนด้วย
ครับ อ๋อ อย่างนั้นเราปิดคลิปกันเลยดีไหมครับ น้องพรม
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ น้องพรมแล้วโอกาสหน้ามากินกับอาใหม่นะ
ครับ แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย สวัสดีครับ
ผมก็มีเงินเก็บนะครับ
จริงเหรอคะ
ฮะ
ยืมได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้หรอกครับผมเก็บไว้ในความทรงจำครับ